ถอยนะ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นแหละนะ อย่าไปท้ออย่าไปซีเรียสนะ อย่าไปเครียดนะครับ อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะ เห็นป่ะแค่นี้ก็จีบสาวติดแล้ว ทุกคนว่าผมจีบสาวติดหรือยัง ผมรู้สึกว่าผม อยู่ในประเทศที่ ดีมาก ผมรู้สึกว่า คนที่ผมจีบนั้นมัน อลังการงานสร้างมันรู้สึก โอ้พระเจ้าจอร์จมันไม่เคยรู้สึก อะไรมาก่อน ทุกคนคิดว่าไง ผมรู้สึกว่าผมจีบสาวติด เขาเป็นนักร้องดัง เขาบอกว่าเขาย่าน คือเขากำลังสะพายย่าน เดินขึ้นไปบนเขา เป็นย่ามพระสีเหลืองของเจ้าวาดวัดหนึ่ง เขาบอกว่าเขาย่าน ใช่ไหม คือย่าน ย่าน ย่าง ย่านไง ไม่รู้จักย่านหรือไง อ๋อคืออยู่บ่อแม่นใช่เขากำลังเดินทางไปที่บ่อแม่น บ่อแม่นนี้อยู่บนเขา บนเขา บ่อแม่น บ่อแม่นนี่เป็นจังหวัดหนึ่งที่ ทุกคนคุ้นหูแน่นอนคือบ่อแม่น ยาน แต่ทุกคนไม่ต้องกลัว ระหว่างที่เราอยู่ที่เทือกเขา ทุกคนไม่ต้องกลัว ว่า มันจะย่านเชือก วันบ่อแม่น มันอยู่ที่บ่อแม่นนะ สวัสดีทุกคนนะ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูผมในวันนี้นะ อาตมาก็ รู้สึก ดีใจอย่างมากนะ อาตมา รัก FC ทุกคนอาตมา อายุวันโนสุขังพลังนะ อาตมาไม่มีอะไรจะพูด นอกจากคำว่า ให้ทุกคนคิดดีทำดีนะ อาตมา ไม่ได้เศร้า แต่ว่าอาตมา ไม่ได้เศร้านะโยมทั้งหลาย แต่ว่าอาตมา นะ
ทำไมแล้วมีอะไรฮะอย่าไปเครียดดิอย่าไปซีเรียสดิทำไมคนเราเล่นแค่นี้ไม่ได้ไงฮะ ทำไมมีอะไรหรือเปล่าซีเรียสทำไมฮะ ชีวิตคนเรามันต้องมีสุขมีทุกข์นะมีสุขมีทุกข์นะอย่าไปเครียดซีเรียสอะไรมาก นะ มีอะไรหรือเปล่า ทำไมแล้วมันทำไมมีอะไรฮะ มีปัญหาอะไรไงทำเองดิแค่นี้ สวัสดีทุกคนนะที่เข้ามาดูผมตอนนี้นะสวัสดีนะ สวัสดีทุกคน นะสวัสดี สวัสดีมากๆ เวลากลางคืนไม่หลับไม่นอน ไม่หลับไม่นอนนะมาดูผู้ชาย ดูอย่างเดียวดูอย่างเดียวไม่ได้นะต้องเปย์ถั่วด้วย นะเพื่อความ อยู่รอดของผม ให้ทุกคนเปย์ถั่วมาให้ผมคนละหนึ่งถั่ว 2,000 คนก็ 2,000 ถั่วแค่นี้ผมก็อยู่ได้นะ ขอถั่วคนละถั่ว สวัสดีแม่หญิงด้วยนะ แม่ยกของฟุกนี้น่ารักทุกคนนะครับ กล่อมลูกนอนเสร็จก็มาดูฟุก เวลาไปเวทีก็แอบหนีลูกมานะ แม่ยกของฟุกเป็นคนน่ารัก แอบเอาตังค์ในกระป๋องของลูกมาเปย์ฟุก นี่คือแม่ยกของฟุกน่ารักทุกๆคน แม่ยกของฟุกเป็นคนน่ารัก ขนาดมีแฟนแล้วต้องรอให้แฟนหลับแล้วค่อยมาดูฟุก เพราะว่าแฟนห่วง นี่คือแม่ยกของฟุก แม่ยกของฟุกเป็นคนน่ารักมาก โอนตังมาให้คนละ 5,000 ตังใครไม่รู้แต่เอามาให้ฟุก นี่คือแม่ยกของฟุก ทุกคนขอเสียงตบมือให้กับแม่ยกของฟุกหนึ่งครั้งครับผม รักป่ารักเขาอย่าลืมรักฟุกนะครับ